น้อง
พี่
เรียก
เรีย ก มากับมุมใหม่ๆมุมใหม่ของเรา
อีกเลยมุมใหม่ วันนี้ จะมาดูเพลงใหม่ของ JISOO blackpink เพิ่งลงไปเมื่อ สองวันที่แล้ว
โอเค ไม่ได้ดูเพลงของ blackpink นานมากแล้ว
นี่ลงมาสองวันยอดวิวตอนนี้ สามจุดหก ล้าน ชื่อเพลงว่า
Your Love
Your Love ตึง
เรามา
React กันเลย
สวย
สวยมาก
สวยแบบสวย สวยตะโกนออกมาแล้ว
ผิวออร่า
โอ้
ผู้ชุด
วิงเวอร์ จะเป็นหนุ่มสาวตลอดไปแล้วอืม
เป็นหนุ่มสาวตลอด หืมโห
โอ้โห
เพิ่งเห็น
สวยสวย สวยเกิน
แสงน้ำตก
อื มคนสวยกับธรรมชาติ สวยธรรมชาติ
แฟรี่ในหมู่
อุ้ย
พฤกษา
น้ำตกสวยจัง ที่ไหนเนี่ย อืม
ดอกไม้
ทำให้ฉันสมบูรณ์แบบ
อุ๊ย
อุ้ยน่ารัก อุ้ย
มีขยะด้วยอ่ะ
มันต้องอะไรหนังสือเหรอ
เออกระดาษหนังสือบางอย่าง
อืม feel แบบเพลง feel แบบหยุดเวลาอยู่ด้วยกันเนาะเออ
อยู่ด้วยกัน โอ้เพลงเพราะ
โอ้โห ภาพมันสวยจังอะ คนก็สวยบ้าบอ
เข้ากันได้ดีเลย
คือ ซี จี ใช่ไหม <laughs> หรือว่ามันคือของจริง
ของจริงหรือเปล่า
<laughs> อืม feel อยู่กับคนที่รักแล้วโลกหมุนช้าลง แบบโลกสดใสอ่ะ มันดูสดใสอ่ะ
นี่นี่
นี่
โอ
โอ้โห
้
คือแบบเอมี่ไม่ต้องมีใครเลยมี JISOO คนเดียว เอาอยู่มาก
เอาอยู่หมด
อือหือ
โอ้หนูชอบเพลงว่ะ
อืม มันตีดีแบบเพลงดีอ่ะ เพลงรักแบบ สบายสบาย
ฟังได้นะ
เออฟังได้ไม่เบื่อ
หนูว่าหนูจะเอาใส่ playlist หนู สวยมาก
เกิ น
สวยจริง
โอ้ย จีซูสวยมากเลยอ่ะ ไม่ได้ดูจีซูนานจีซูสวยมาก
แบบขาวออร่าเข้ากับชุด แล้วก็
ชมพู
เออ
สวยธรรมชาติสวยธรรมชาติ
เออนั่นแหละเขาเรียกสวยธรรมชาติอ่ะ
เออสุดยอด
เพลง สำหรับเพลงหนูว่าเพลงเพราะ
อืม
ดีมันเป็นแบบสไตล์หนูที่หนูชอบ
เป็นเพลงพูดเกี่ยวกับความรักที่แบบว่าอยู่กับคุณแล้วเหมือนโลกหยุดหมุนเหมือนเราเป็นหนุ่มสาวตลอดไปชีวิตคุณทำให้ชีวิตฉันดูสดใสอะไรแบบเนี้ยน่ารักนะ
เพลงดี
ดีคนดี
เนี่ยชื่อเพลง Your Love Special เป็น Rain
ฮะ
Rainforest View Asia ป่าฝน เอเชีย บรรยากาศดี
คือ รู้เลยว่าเป็นป่าฝั่งฝั่งเนี้ย
น้ำตกอะไรนะ
เพราะว่ามันดูแบบ ชุ่มชื้นอะ จีซูสวยมากมียังมี stage ไหมเขามี stage ไหม
ไม่รู้เดี๋ยวลองดูนะ
หรือยังไม่มีหรือเปล่า
น่าจะยังไม่มีเพราะเพลงเพิ่งลงได้สองวัน
เออ สวยมาก คนอย่าลืมไปดูกันนะ
ใช่เพลงเพราะคนสวยจึ้ง
โอ้โห แจ่มแจ่ม แจ่มมากต้องดูเป็น เอ็ม วี เลยนะคือแบบ หลับตาฟังเสียงเขาก็แบบ น่ารู้เลยว่าคนร้องสวยอะ โอเควันนี้เราก็ขอจบ การ react เพลง
การ react
Your Love ของจีซูไว้เท่านี้
Your Love อย่าลืมไปดูเพลงของจีซูด้วย
ใช่สวยมากขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะคะอย่าลืม
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง
ไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งดิ้ง